ประเมินพัฒนาการเด็กโดยใช้ เดนเวอร์ทู บอกประโยชน์วัตถุสามอย่าง รายวิชา ศูนย์สี่หนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่ง การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น จัดทำโดย นางสาวพิชชาภา อินต๊ะปัญญา รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ วัตถุประสงค์ในการประเมินครั้งนี้นะคะ เพื่อประเมินความสามารถของเด็กในการเข้าใจและบอกประโยชน์ของสิ่งของในชีวิตประจำวัน ซึ่งสะท้อนถึงพัฒนาการด้านภาษาและการคิดเชิงเหตุผล การคำนวณอายุเด็ก นำวันที่ทำการประเมินตั้ง ลบด้วยวันเดือนปีเกิดของเด็ก เริ่มจากลบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ สาม ปี ต่อมาลบเดือน เดือนสิบ ลบเดือนสาม ได้ หก เดือน แต่วันที่ สิบหก ลบ สิบเก้า ไม่ได้ จึงต้องยืมเดือน หนึ่ง เดือนก่อนหน้า คือเดือนกันยายน มี สามสิบ วัน เอา สามสิบ มาบวกกับวันที่ สิบหก เป็น สี่สิบหก วัน เอา สี่สิบหก ลบ สิบเก้า จะได้ ยี่สิบเจ็ด พอเรายืมเดือนไป หนึ่ง เดือน ก็จะเหลือ เก้า เดือน ลบ สาม เดือน จะได้ หก เดือน ดังนั้น อายุเด็กณวันที่ทำการประเมิน จะเป็น สาม ปี หก เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการประเมิน มี ถ้วย เก้าอี้ ดินสอ วิธีการประเมิน เริ่มจากแนะนำว่าวันนี้เราจะพามาทำอะไร บอกชื่อตัวเอง และถามชื่อเด็ก ยื่นวัตถุให้เด็กดูทีละชิ้น แล้วถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ใช้ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาให้น้องช่วยบอกว่าของสามอย่างนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ พี่ชื่อพี่แจม น้องชื่อ
ตอง
น้องตองนะคะ อย่างแรกเลย อันนี้อย่างแรกเรียกว่าอะไรคะ
ถ้วย
เอาไว้ทำอะไร
อ่าเอาไว้กินข้าว
กินข้าว มีอย่างอื่นอีกไหม
อ่าช้อน
ช้อนทำอะไรกับถ้วย
ช้อนเอาไว้ตักข้าวกิน
โอเค เก่งมาก ที่หนู นี่
อันนี้
อันนี้
อ่าอันนี้เรียกว่าเก้าอี้
เก้าอี้ไว้ทำอะไร
เก้าอี้เอาไว้นั่ง
เก่งมาก อันนี้
อันนี้ดินสอ
ที่สองเอาไว้ทำอะไร
ดินสอเอาไว้วาดรูป
วาดรูปแล้วทำอะไรได้อีกไหม
อ่าเอาเขียนกอไก่
เขียนกอไก่เก่งมาก
เกณฑ์การประเมิน ผ่าน พบว่าเด็กสามารถบอกประโยคที่ถูกต้องได้ครบทั้งสามชิ้นค่ะ